คุณพ่อปีเตอร์ คอร์ปและพลอยกลับมาเป็นครอบครัวแล้วแหละค่ะ เปิดภาพปีเตอร์ คอร์ปและพลอยกลับมาเป็นครอบครัว ต้องบอกเลยว่าเป็นหนุ่มหล่อที่มากเสน่ห์จริงๆค่ะสำหรับปีเตอร์ คอร์ปหลายคนให้ความสนใจและจับตามองอย่างมากสำหรับเจ้าตัวเป็นหนุ่มหล่อหนึ่งในมาตรฐานผู้ชายในดวงใจสาวๆสำหรับพ่อปีเตอร์และคุณแม่พลอย เขาคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่หลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนค่ะ เพลงของเขาก็มีอย่างมากมาย นั่นก็คือหลายคนรู้จักอย่างบทเพลงชายคนหนึ่งและก็ยังมีเพลงอื่นๆอีกมากมายค่ะ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายคนนั้นได้เห็นแล้วอบอุ่นใจจริงๆค่ะ เพราะล่าสุดเป็นวันเกิดของลูกชายอย่างน้องภูมา คุณแม่พลอยและก็พ่อปีเตอร์ทำการเซอร์ไพรส์แบบ Family ให้น้องภูมาที่บอกว่าน่ารักมากๆเลย เป็นภาพความอบอุ่นที่เห็นแล้วต้องยิ้มตามเลยละค่ะ ทางทีมงานก็ขออวยพรให้น้องภูมานั้นมีความสุขมากๆค่ะ